ประกาศผลสุดยอดสตาร์ทอัพลีกภาคกลางและตะวันออกสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA เปิดเวทีใหญ่ระดับประเทศ STARTUP THAILAND LEAGUE ปีที่ หก เฟ้นหาสุดยอดสตาร์ทอัพระดับมหาวิทยาลัยทั่วไทย ปีนี้เปิดรอบคัดเลือกใน สี่ ภูมิภาค ภาคเหนือที่เชียงใหม่ ภาคอีสานที่อุบลราชธานี ภาคใต้ที่สงขลา และภาคกลางตะวันออกที่กรุงเทพ พร้อมประกาศผลสุดยอดสตาร์ทอัพลีกภาคกลางตะวันออก โดยมีดร.กฤษผกา บุญเฟื่อง รองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรม NIA และคุณชาลิณี คันธวณิช ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้า เอส เอ็ม อี Startup ธนาคารออมสิน เป็นผู้มอบรางวัล ก่อนเตรียมนำแชมป์ทุกภูมิภาคลุยแข่งต่อระดับประเทศและเปิดโอกาสให้ร้อยทีมทั่วประเทศได้โชว์ผลงานแก่นักลงทุนและผู้สนใจในงาน Demo Day เดือนสิงหาคมนี้
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาจำนวน สอง ปีเต็มๆนะคะ ความท้าทายแน่นอนที่สุด ขนาดบริษัทขนาดใหญ่ยังลำบากเลยนะ สตาร์ทอัพซึ่งเป็นไซส์ที่เล็กกว่า แล้วก็เป็นบริษัทที่เพิ่งเติบโตมาได้ไม่นาน ย่อมประสบปัญหา โดยเฉพาะสตาร์ทอัพที่เป็นสายท่องเที่ยวนะคะ สายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องใช้ของการเดินทางโลจิสติกต่างๆ แต่เชื่อไหมคะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีลักษณะของการ lean management เขาสามารถปรับเปลี่ยน business model ได้ไว หลาย ๆ ธุรกิจก็มีการปรับเปลี่ยน อย่างเช่นเมื่อก่อนนี้ขนส่งกระเป๋าเดินทางของผู้เดินทาง ก็เปลี่ยนมาเป็นขนส่งโลจิสติก เมื่อก่อนนี้ทำเรื่องของตัวเรื่องของการท่องเที่ยว ก็เปลี่ยนมาทำเป็นอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นนะเชื่อเลยฮะว่าสตาร์ทอัพที่อยู่ในปัจจุบันนี้ที่ยังเหลือรอดและ survive ได้ ก็เพราะว่าเขามีแนวความคิดในการไปซับและการปรับเปลี่ยน ฉะนั้นที่ผ่านมาใน สอง ปีเจอปัญหามาเยอะแล้วนะหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นช่วงของการเปิดเมืองเปิดประเทศ และคิดว่านะปัญหาที่เคยเจอมา สอง ปีนี้น่าจะคลี่คลายลง มันเจอจุดวิกฤตที่สุดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ขาขึ้นแล้วค่ะ ก็คิดว่าสตาร์ทอัพทั้งหมดน่าจะเติบโตและสามารถที่จะอยู่รอดและ survive ต่อไปได้ค่ะ ถ้าดูจากเทรนด์แนวโน้มนะคะ สิ่งที่น้องๆสตาร์ทอัพทำ business idea ต่างๆ มาทั้งทั่วประเทศนะคะ เราจะเห็นเลยว่าอยู่ใน สาม กลุ่ม ที่มีความสำคัญและสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน กลุ่มแรกก็คือเรื่องของเกษตรและอาหารนะ เราบอกแล้วประเทศไทยเรามีความพร้อมเรื่องเกษตร และเรื่องของอาหาร ก็จะมีพวก AdTech Startup และ Food Tech ค่อนข้างเยอะสองนะก็เรื่องของไลฟ์สไตล์จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น เรามีการปรับเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆ มากมาย ฉะนั้นไลฟ์สไตล์เทคโนโลยีต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สามนะก็คือด้านเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การแพทย์เป็นอีกด้านหนึ่งนะที่มีความสำคัญค่อนข้างมาก แล้วอย่าว่าแต่สตาร์ทอัพเลยฮะบริษัทขนาดใหญ่เอง ก็มีการปรับมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ health แล้วก็เรื่องของ medical มากขึ้นนะใน สาม ด้านนี้ค่ะ
จริงๆ ในส่วนของการพัฒนาเนี่ยเรานอกจากที่มีไอเดียแล้วเนี่ยน้องๆยังมีความร่วมมือเอาที่งานวิจัยจาก lab นะครับหรือการทางด้านของมหาวิทยาลัยเอง หรืออาจารย์เองเนี่ยออกมาสู่เชิงพาณิชย์มากขึ้น เพราะฉะนั้นคือการทำเรื่องของ commercialization จากทางด้านของเทคโนโลยีพวกนี้สำคัญมาก แล้วเรื่องของการทำรูปแบบธุรกิจ โดยเทคโนโลยีแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถหารูปแบบธุรกิจได้อย่างไร แล้วก็มี mentor นะครับหรือที่ปรึกษาเนี่ยทางด้านของไม่ว่าจะเป็นการตลาดเรื่องของการเงินนะครับเข้ามาช่วยน้องเพื่อเพื่อจะ grooming แล้วก็บ่มเพาะน้องเนี่ยสามารถที่จะมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ก็อยากที่อย่างที่บอกคือวันนี้เรามีไอเดียแล้วก็มีแผนธุรกิจที่น่าสนใจมากนะครับอยากส่งเสริมให้น้องๆ ได้สามารถตั้งบริษัทได้จริงๆนะครับแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการที่จะพัฒนาตัว prototype ได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนจากภาครัฐเองที่เป็นเงิน grant หรือเงินลงทุนจากนักลงทุนที่เป็น Angel Investor นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ Venture Capital หรือ บริษัทขนาดใหญ่ที่สนใจ เราพยายามที่จะเชื่อมต่อตรงนี้ให้น้องสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้จริง แล้วสามารถเติบโตในตลาดได้ หา partner ทางธุรกิจให้ได้
ความท้าทายสำคัญที่สุดนะ หลายๆคนกำลังบอกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันเริ่มพูดมานานแล้วมันเริ่มแผ่วหรือไม่ จริงๆมันไม่ได้แผ่วนะ เพียงว่ามันขยายผลไปมากขึ้น ตัวของสตาร์ทอัพเองที่เราทำมาทั้งหมดใน สอง ปีที่ผ่านมาแน่นอนวิกฤตของโควิดทำให้รูปแบบของการจัดงานต้องมีการเปลี่ยนไป มีทั้ง onsite และออนไลน์ แต่ที่สำคัญที่สุดกลิ่นอายของความเป็นผู้ประกอบการในการพัฒนาน้องๆเนี่ยมันไม่ได้ยิ่งหย่อนลงเลย ฉะนั้นทุกวิถีทางที่สำนักงานเราพยายามจะปรับในเรื่องของ coaching เรื่องของการทำ business ต่างๆ เรื่องของการ mentoring เรื่องของการที่ทำให้เขาสามารถ scout ไอเดียออกมาได้ ก็สามารถใช้ tool ต่างๆเข้ามาช่วย ฉะนั้นใน สอง ปีที่ผ่านมานะ บอกได้เลยว่าธุรกิจหรือแนวโน้มของการทำสตาร์ทอัพไม่ได้น้อยลงเลย กลับยิ่งมากขึ้นด้วย เพราะหลายคนเฝ้ามองว่าโอกาสทางธุรกิจคืออะไร และสิ่งที่สำนักงานเราร่วมกับเครือข่ายต่างๆ ทั้งที่ผอ.ปริวัติที่พูดไปเมื่อกี้ ว่าเรามีกลไกทั้งแต่เรื่องของการเงิน และก็ไม่ใช่การเงินในการ support การส่งเสริมทางการตลาด การพัฒนา Ecosystem นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าเราเป็น Focal Facilitator ในการเชื่อมโยงทั้งหมดทำให้ระบบนิเวศของตัวสตาร์ทอัพสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่สำนักงานเราเวลาทำร่วมกับ partner ทางภาครัฐและเอกชน และภายใต้ในเราอยู่กระทรวงของอวนะ มหาวิทยาลัยต่างๆ จะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการบ่มเพาะน้องๆ ทั้งที่เป็นสตาร์ทอัพและก็เป็น Deep Tech Startup ที่เราต้องการจะส่งเสริมให้มีมากขึ้นขึ้นไปค่ะ